สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เออมาตากแดดให้มันหายหนาวหน่อยเออผมว่าอุณหภูมิเนี่ยมันลดต่ำลงมาครับเออจากเดิมมันสิบหกองศาเนี่ยผมว่าเช้านี้น่าจะประมาณสักสิบสี่องศาครับผมเออมาตากแดดให้มันเออ อุ่นจักหน่อย เออก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับอ่าเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามในส่วนของช่องณวัฒน์นี่นะฮะเออมีการโอนเงินมาเพื่อที่จะสนับสนุนช่องนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะครับเออแล้วก็รู้สึกว่าท่านจะเป็นนักลงทุนหมายความว่า เอ่อจับบ้านมือสองมาแล้วก็รีโนเวทแล้วก็ตกแต่งเพื่อขายต่อเพื่อทำกำไรผมถือว่าเหมาะเลยหรือถ้าเราไม่ขายต่อเนี่ยเราเก็บกินระยะยาวนะท่านผู้ชมนะก็คือปล่อยเช่าผมถือว่าเหมาะเลยดีกว่าเอาเงินของเราไปฝากธนาคารเพราะว่าดอกเบี้ยมันไม่คุ้มนะครับแล้ววันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ตำบลนครเจดีย์อำเภอป่าซางนะครับจังหวัดลำพูนมีบ้านหนึ่งหลัง เอ่อเป็นบ้านมือสองท่านผู้ชมอ่าบังเอิญเจ้าของทรัพย์เนี่ยมีความประสงค์ที่ต้องการจะขายเพราะว่าติดต่อผมมาเมื่อวานแล้วก็เดิมบ้านหลังนี้ปล่อยเช่าแล้วผู้เช่าเนี่ยเพิ่งจะย้ายออกไปนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของเจ้าของทรัพย์เนี่ยมีความประสงค์ที่ต้องการจะขายเอ่อเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าตารางวาท่านผู้ชมราคาเจ้าของทรัพย์เปิดไว้ที่ หกแสน ก็เหมาะเลยสำหรับนักลงทุนและนักเก็งกำไรนะครับสามารถมารีโนเวทแล้วก็ตกแต่งได้เลยนะครับแล้วก็อยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ติดถนนสองเลนท่านผู้ชมแล้วก็บ้านเนี่ยนะฮะอยู่ด้านหน้า เนี่ยนะครับอันนี้ผมยืนอยู่ท้ายแปลงนะครับท่านผู้ชมในส่วนของความกว้างนะครับด้านหน้าแปลงที่ดินเนี่ยอยู่ที่สิบสองเมตรนะครับส่วนความลึกจากหน้าถนนนะครับลาดยางนะ ยาวมาถึงนี่เลยครับอยู่ที่หกสิบเมตรท่านผู้ชม เออผมพาท่านผู้ชมมาชมในส่วนของท้ายแปลงเพราะว่าท้ายแปลงเนี่ย ติดลำเหมืองสาธารณะนะครับ นี่นะแนวเขตที่มีผ้าสแลนเนี่ยนะฮะ เออตรงนี้จะเป็นกอไผ่นะ นี่เรามาชมในส่วนท้ายแปลงก่อน เออน้ำเขาไม่ได้ปล่อยมานะท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะอย่างกว้างเลยเนี่ยนะครับ เนี่ยนะท้ายแปลงของเรานะ เนี่ยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับเมื่อกี้นี้ผมโดรนขึ้นบินเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นในส่วนของภาพมุมสูงนะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นขี้เหล็กครับนี่ เนี่ยนะ รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าท่านผู้ชม อ่าแล้วก็ในส่วนของบ้านเนี่ยเมื่อกี้นี้ผมเข้าไปสำรวจดูแล้วเนี่ยแล้วก็ด้วยการที่ว่าหน้าบ้านเนี่ยเขาติดถนนลาดยางในหมู่บ้านใช่ไหมครับสามารถเปิดร้านค้าขายแล้วประกอบธุรกิจได้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยด้านหลังพื้นที่บ้านเราเนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่โล่งนะครับเนี่ยนะ สามารถปลูกพืชผักไว้รับประทานได้นะครับอ่าสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาบ้านนะ อาจจะ ซื้อเพื่อปล่อยเช่าเนี่ยนะครับหรือซื้อไว้เพื่ออยู่เองผมถือว่าเหมาะเลย เออแนวเขตนะครับ เนี่ยนะด้านหน้าเนี่ยต้นไม้สูงๆเนี่ยอันนี้คือต้นเพกา อ่าก็เอาไว้เผาไฟนะแล้วก็จิ้มน้ำพริกนะ เนี่ยแนวเขตก็มานี่เลยครับตรงมานี่เลยนะ ปึ๊บเนี่ยนะฮะแล้วก็ตรงขึ้นไปเลย เนี่ยนะความลึกอยู่ที่ หกสิบเมตรครับส่วนความกว้างอยู่ที่สิบสองเมตรนะ ส่วนด้านหลังเนี่ยความกว้างน่าจะอยู่ประมาณสิบเอ็ดเมตรท่านผู้ชมด้านหลังนะแต่ด้านหน้าเนี่ยสิบสองเมตร ส่วนตรงเนี้ยเป็นเพื่อนบ้านนะรู้สึกว่าจะเป็นญาติกับเจ้าของเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของเพื่อนบ้าน อันนี้เขาเลี้ยงไก่ด้วยนะเนี่ยเพื่อนบ้านนะ เลี้ยงไก่ไข่เนี่ยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่จะมีวัวนะ อันนี้เพื่อนบ้านนะ อันนี้น่าจะเป็นญาติกับเจ้าของบ้านนี่แหละ เนี่ยเลี้ยงวัว แล้วในส่วนของบ้านหลังข้างหน้าเนี่ยเมื่อประมาณสองปีเนี่ยผมมารีวิวปรากฏบ้านหลังนี้ขายไปแล้วนะแล้วก็เจ้าของเนี่ยเอออยู่เชียงใหม่แล้วก็มาตกแต่งรีโนเวทซะสวยเลย เนี่ยนะบ้านหลังใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ โอเคเรา มาชมในส่วนของ บ้านที่จะขายดีกว่าอันนี้ผมมาถ่ายทำในส่วนของเพื่อนบ้านนะ อ่าสำหรับท่านผู้ชมนะครับ บางทีเรา ต่างถิ่นอย่างเงี้ย อ่าก็มาดูบรรยากาศอ่าสำหรับในส่วนของ ต่างจังหวัดนะในส่วนของอำเภอป่าซางนี่นะครับ นี่นะ หน้าแปลงที่ดินเนี่ยจากมอไซค์ผมเนี่ยนะตรงเข้ามาเลย ปึ๊บเนี่ยนะ แล้วจากเนี้ยก็ไปสุดท้ายแปลงส่วนฝั่งนู้นนะมันจะมีแนวรั้วอยู่ที่มีผ้าสแลนนะครับฝั่งนู้นนะ อันนี้อยู่ในส่วนของพื้นที่หลังบ้านนะ เนื้อที่ใช้สอยเนี่ยผมลองวัดดูแล้วท่านผู้ชม อยู่ที่เจ็ดสิบแปดตารางเมตรนะครับอายุบ้านสิบปีนะครับ ลักษณะบ้านที่ผมสำรวจเนี่ยไม่มีแตกร้าวนะ อันนี้บ้านหลังเนี้ยเขาปล่อยเช่าแล้วผู้เช่าเนี่ยเพิ่งจะย้ายออกไปนะครับ นี่นะเป็นบ้านทรงจั่วชั้นเดียวนะครับ เออเรา มาฉาบปูนเนี่ยแล้วก็ทาสีใหม่รีโนเวทใหม่ผมถือว่ามันก็จะสวยงามเลยเพราะว่าบ้านไม่ได้แตกร้าวนะอายุบ้านเป็นแค่สิบปีเอง เนี่ยนะ ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ของเรานะ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมไปชมในส่วนของบริเวณหน้าบ้าน เนี่ยดูดิ บ้านไม่ได้แตกร้าวนะสภาพยังดีอยู่นะเพียงแค่สิบปีเองท่านผู้ชมแล้วก็หน้าต่างเนี่ยเป็นไม้สักนะ เนี่ยนะ เรามาฉาบปูนแล้วก็ทาสี ซะหน่อยเนี่ยมันก็จะสวยเลยด้านบนเป็นสมาร์ทบอร์ดนะด้านบนเนี่ยนะ เป็นสมาร์ทบอร์ดแล้วก็ด้านหน้า นี่ทำเล ติดถนนสองเลนท่านผู้ชม อยู่ในหมู่บ้านนะครับไม่เปี่ยวนะ เนี่ยฝั่งเนี้ยขวามือเนี่ย ตรงออกไปก็จะเป็นถนนสี่เลนนะครับแล้วก็เลยไปก็เป็นโรงพยาบาลป่าซางนะ ห่างจากโรงพยาบาลป่าซางครับผม เออเพียงแค่สี่กิโลเมตรเท่านั้นนะ เนี่ยนะตรงไปเนี่ยนะ และในส่วนของฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้ ฝั่งนี้เนี่ย ไปวัดพระพุทธบาทตากผ้าแล้วก็อ่างเก็บน้ำแม่วังซ่านนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นเพื่อนบ้านนะเดี๋ยวผมให้ ท่านผู้ชมชมในส่วนเพื่อนบ้านก่อนเนี่ยนะ เนี่ยเป็นเพื่อนบ้าน เนี่ยตรงนี้ก็เพื่อนบ้านนะตรงนี้ก็เพื่อนบ้านนะครับ เนี่ยบ้านหลายหลังมากเลยท่านผู้ชมเนี่ยดูดิ เนี่ยทำเลเป็นไงครับ สวยไหม สุดยอดเลยเพราะว่าเออมันสามารถค้าขายได้ท่านผู้ชมอย่างเมื่อกี้นี้เพื่อนบ้านก็มามาดูผมมาสอบถามว่าเออเจ้าของบ้านให้มาทำอะไรผมบอกว่าเจ้าของบ้านเขาต้องการขายผมยังเชียร์ให้เพื่อนบ้านเนี่ยซื้อไปเลย ทีนี้เพื่อนบ้านก็มีบ้านอยู่แล้วใช่ไหม เนี่ยดูสิถนนอย่างกว้างเลย เนี่ยนะ แล้วเนี่ยบ้านเออจากลักษณะบ้านเนี่ย มันเป็นประตูม้วนใช่ไหมครับ เนี่ยมันเหมาะที่จะเปิดร้านค้าขายหรือทำกิจการได้เลยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ในส่วนของความกว้าง แจ้งแล้วนะครับสิบสองเมตรนะ ความลึกอยู่ที่หกสิบเมตรนะครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่สามร้อยยี่สิบหกเมตรท่านผู้ชม ที่ผ่านมา ก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะ นี่ ให้ท่านผู้ชมชมผมสำรวจแล้วไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ ถือว่าดีเลยแล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นสมาร์ทบอร์ด สมาร์ทบอร์ดตรงเนี้ย เออมันจะเป็นสีเหมือนสีปูนสีเดิมเขานะแล้วก็มาทาสีนะเป็นสีขาวนี่มันก็จะสวยเลยโอเคเรามาชมฝั่งนี้ ตรงนี้มีมีกำแพง ตรงนี้ก็เพื่อนบ้านนะครับนี่กำลังสร้างบ้านยังไม่เสร็จนะ นี่นะเพื่อนบ้านนะ เนี่ยตรงเนี้ยสามารถเดินรอบบ้านได้เลย อันนี้ผมถ่ายในส่วนของบริเวณด้านข้างนะครับนี่นะ ปึ๊บเป็นประตูม้วน สามารถ เปิดร้านค้าขายได้เลยท่านผู้ชม เนี่ยดูดิโอ้โหถือว่าดีมากเลย อ่ะเรามาชมในส่วนของ ด้านในด้านในเนี่ยจะเป็นห้องโถงโล่งๆเนี่ยนะครับเนี่ยนะ แล้วก็ด้านบน เป็นสมาร์ทบอร์ด ความสูงจากพื้นถึงด้านบนเนี่ยอยู่ที่สองเมตรเก้าสิบท่านผู้ชมเกือบสามเมตรเลยนะก็ถือว่าโปร่งมากเลยนี่นะ นี่แล้วก็ ฝั่งนี้ก็เป็นหน้าต่างเนี่ยก็จะเป็นไม้สักทั้งหมดเลยนะครับ เออด้านในประกอบไปด้วยสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับแล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัวนะครับ อ่าทีนี้เรามาชมในส่วนของ ห้องนอนห้องที่หนึ่ง สองจุดแปดคูณสามเมตรท่านผู้ชม นี่ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะ สองจุดแปดคูณสามเมตรเอ่อติดตั้งมุ้งลวดแล้วนะครับหน้าต่างสองบานนะ ด้านบนก็เป็นสมาร์ทบอร์ด นี่นะ ปึ๊บนี่ก็จะประมาณนี้ เนี่ยนะอันนี้เป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับอ่าถัดมาเป็นห้องนอนห้องที่สอง ห้องนอนที่สอง สองจุดเก้าคูณสองจุดแปดเมตร นี่ห้องนอนที่สอง เออหน้าต่างมีให้สามบานนะครับนี่นะ นี่ก็จะประมาณนี้เออไฟไม่ติดนะเนี่ยผมเห็นมีสายไฟรู้สึกว่าจะเอ่อจะมีการถอดไฟออกไปเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีสายไฟอยู่นะ นี่ก็จะประมาณนี้เออสำหรับท่านผู้ชมเนี่ยที่ต้องการ เออชมบ้านนะครับแจ้งล่วงหน้าวันถึงสองวันถือว่าจะเยี่ยมมากๆเลยนะ นี่นะเราสามารถมารีโนเวทมาตกแต่งได้เลยเนี่ยนะครับสภาพบ้านถือว่าดีมากเลยส่วนพื้นเนี่ยจะเป็นอ่าเป็นพื้นเป็นปูนขัดมันนะครับนี่นะไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับ ปึ๊บอายุบ้านสิบปีย้ำอีกครั้งหนึ่งนะส่วนราคาเจ้าของทรัพย์เปิดไว้ที่ หกแสน นะครับในเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าตารางวาเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดคุดแดงใบเดียวเลยท่านผู้ชมอ่ะถัดมาตรงนี้เป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ หนึ่งจุดเก้า คูณ หนึ่งจุดเก้า ครับผม นี่มีอ่าง อ่างอาบน้ำนะครับตรงนี้นะ แล้วก็มีชักโครกฝั่งนี้ เนี่ยนะครับ หนึ่งจุดเก้า คูณ หนึ่งจุดเก้า นี่ก็จะประมาณนี้นะ เหมาะเลยสำหรับท่านที่ต้องการจับบ้านมือสองมาเพื่อจะรีโนเวทเนี่ยผมถือว่าเหมาะเลยนะแล้วก็ขายเพื่อทำกำไรนะครับส่วนตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวนี่นะ เป็นเคาน์เตอร์ครัวด้านนี้ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถัดมา ตรงนี้ก็อยู่ในส่วนของหลังบ้านตรงนี้จะเป็นซิงค์ล้างจาน นี่นะ นี่โอ้เนื้อที่ยังเหลือเยอะนะในเนื้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าตารางวาด้านหลัง เป็นลำเหมืองสาธารณะนะครับเนี่ยนะ เอ่อเดินไปตอนที่ผมเปิดคลิปแล้วก็ไปสุดตรงกอไผ่นะครับนี่นะเมื่อกี้นี่ผมโดรนขึ้นบินเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมน่าจะเห็นในส่วนของภาพมุมสูงนะครับ นี่นะพิกัดอยู่ที่ตำบลนครเจดีย์อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนท่านผู้ชมนี่ อ่าสำหรับท่านผู้ชมหรือนักลงทุนและนักเก็งกำไรนะครับโอ้เรียนเชิญนะ ผมว่า ราคานี้ เออมันก็เป็นเหตุเป็นผลนะเพราะว่าราคาทุกราคาท่านผู้ชมผมขายในราคาเจ้าของนะส่วนเจ้าของทรัพย์เนี่ยราคาในใจที่เขามีเนี่ยถ้าท่านสนใจเนี่ยท่านก็สามารถพูดคุยแล้วก็มาดูทรัพย์นะครับแล้วก็ต่อรองกับเจ้าของได้นะครับเเพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยที่โทรมาหาผมเนี่ยผมก็สอบถามตื้นลึกหนาบางนิดหน่อยว่าท่านจะมาดูทรัพย์วันไหนแล้วท่านอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ย ผมจะได้นัดในส่วนของเจ้าของทรัพย์มาพูดคุยแล้วท่านก็ต่อรองราคากับเจ้าของทรัพย์เลยเพราะว่าทุกทรัพย์นั้นผมขายในราคาเจ้าของทั้งหมดนะครับผมไม่บวกไม่เทินทั้งสิ้นนะครับเราทำอะไรตรงไปตรงมาดีกว่าผมคิดว่าการที่เราทำแบบเนี้ย เออผม เชื่อว่าหลายๆท่านนะมองออก เพราะว่าการที่ผมเปิดช่องมาจนถึงวันนี้นะครับประมาณสามปีและยูทูบเบอร์เนี่ยเป็นงานสุดท้ายของผมแล้วเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาเอ่อ หกเจ็ด อาชีพผมผ่านมาหมดแล้วแล้วก็ยูทูบเบอร์เนี่ยเป็นงานสุดท้ายของผมแล้วเพราะฉะนั้นผมต้องการที่ทำออกมาเนี่ยให้มันดีที่สุดแล้วก็เราเองก็วางตัวให้เป็นกลางมากที่สุดนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของบริเวณ หน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนี่นะ อ่าบ้านประกอบไปด้วยสองนอนหนึ่งน้ำหนึ่งครัวนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างนะ เป็นหน้าต่างนะ ตรงนี้เป็นประตูม้วนนะครับ นี่ผมถือว่าเหมาะเลยนะ เนี่ยมารีโนเวทตกแต่งซะหน่อยนะ โอ้โห ผมว่ามันจะทำกำไรให้ท่านได้งามๆเลยนะ นี่แล้วก็หน้าด้า สังเกตดูเป็นถนนสองเลนเห็นไหม ปั๊บ วันนี้เงียบนิดนึงเนื่องจากว่าวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะ ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาเนี่ยรถมันก็จะวิ่งเยอะอยู่นะ เพราะว่าซ้ายมือเนี่ยมันไป เอ่อวัดพระพุทธบาทตากผ้าได้นะครับ ไปแม่ทาได้นะ แล้วก็ขวามือเนี่ยไปถนนสี่เลนเนี่ยนะ เนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมีบ้าน นะ เยอะมากเลย นะ แล้วก็ส่วนร้านของชำน่าจะอยู่ข้างหน้านะ มีอยู่หนึ่งร้าน ส่วนแถวเนี้ยไม่มี นี่นะ อ่า โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม การชมทรัพย์แจ้งล่วงหน้าวันถึงสองวันนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับผม